ใช้ iPad และ AI สามารถสร้างรายได้จากทางไหนได้บ้าง แล้วมันจะทำเงินได้จริงไหมอย่างแรกเลยนะ คุณสามารถที่จะวาดรูปแล้วไปทำเป็นสมุด แล้วเอาสมุดเนี่ยไปทำเป็นปักตะกร้าได้อีกไปทำเป็นสินค้าของตัวเอง อย่างต่อมาทำสติกเกอร์ไลน์อย่างต่อมาออกแบบโลโก้ป้ายไวนิลป้ายสินค้า ป้ายเมนูอาหารต่างๆ แล้วก็ทำอีบุ๊กนะเป็นหนังสือ ต่อมาก็คือจะเป็น digitalproduct เหมือนบัตรคำ เป็นบัตรภาษาอังกฤษนะใช้แบบเป็นสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็ก แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นสื่อการโฆษณา สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์โปรโมทธุรกิจแบรนด์สินค้าของเราได้ด้วย อันนี้ก็เป็นแค่สั้นๆ และอีกอย่างคือการทำคอร์สออนไลน์ การทำการ์ตูนแอนิเมชันหนังสือนิทานคลิปวิดีโอเล่านิทาน อันนี้ก็เป็นที่ใช้ได้ทั้งหมดนะ ถ้าเกิดใครสนใจ ก็มีสอนอยู่หน้าเพจแบบจัดเต็มให้นะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากไปเรียนรู้แบบจัดเต็มเลย มีทั้งสอนรอบสดอยู่นะคะ ก็มีรอบสดสุราษฎร์กรุงเทพเปิด on tour ทั่วประเทศไทย สามารถสอบถามมาได้ทาง inbox ไอ จี ด้านล่างเลย หรือใครสนใจนะคะ มีคอร์สออนไลน์ด้วย มีราคาพิเศษอยู่แคปเป้หน้าจอนี้จัดกันค่ะ